สวัสดีพี่น้องที่รัก ชีวิตเราในโลก ถ้าเราอยู่เพื่อที่จะรัก รักพระ รักตัวเองอย่างที่พระรักพอแล้ว และรักคนอื่นได้ เราไม่ได้อยู่เพื่อที่จะเอาชนะทุกอย่างและทุกคน เพื่อที่จะให้ได้อย่างใจของเรา รักแต่ตัวเอง เราก็ จะอยู่ในโลกได้ เท่าที่ความรักจะพา ให้เราอยู่ได้แค่ไหน แค่นั้นในชีวิตนี้ เท่านั้นแหละพี่น้อง แต่เราจะยังคงมีความสุขในความรัก ของเรานั้นอยู่ได้ ทั้งที่ชีวิตเราอยู่รอดได้แค่นั้นเท่านั้นในโลก ถ้าเราอยู่เพื่อที่จะเอาชนะเหมือนที่โมเสสทำตอนแรก หรือเหมือนที่อาดัมเอวาอยากจะลองใช้ชีวิตแบบของตัวเองดู ว่าถ้าเราลองพยายามจะเอาชนะชีวิตอย่างที่ใจเรานึก แล้วผลมันจะเป็นอย่างไร ผลมันก็ออกมาเป็นว่าโมเสสต้องมานั่งอมทุกข์อยู่ในทะเลทรายนี่ไงพี่น้อง หรือที่อาดัมเอวาและลูกหลานต้องมาอยู่อย่างอมทุกข์ในโลก ที่เต็มไปด้วยความยากลำบากเหมือนกันนี่แหละ มันก็ จะไม่ไปถึงไหนเลย เราก็จะอยู่อย่างฝืนๆ จะไปเอาชนะโรคภัยไข้เจ็บและปัญหาชีวิตสารพัด ผลเรื่องนี้ก็มีเรื่องโน้นไม่จบไม่สิ้นพี่น้อง หรือเราจะไปเอาชนะคนที่อยู่ด้วยกัน ด้วยวิชาความรู้หรือการวางอำนาจ เอาชนะได้คนหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะได้ใจเขาเมื่อไหร่ และพ้นจากคนนี้ไปก็มีคนใหม่ที่ ไม่ยอมลงให้เรารอคิวยาวเหยียดอยู่อีกมากมาย เหนื่อยเปล่าที่จะไปใช้ชีวิตอย่างนั้นจริงไหมพี่น้อง สู้เปลี่ยนวิธีใหม่ไม่ดีกว่าหรือ อันที่จริงก็เป็นวิธีเดิมที่พระบอกมา ตั้งแต่แรกสร้างอาดัมเอวามาแล้ว นั่นคือ ดำรงชีวิตอยู่ในความรัก ความรักที่พระมีต่อเรา ให้เราเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าพระรักเรา ทรงอยากให้เรามีความสุข อยู่ในความสมบูรณ์ครบครัน ของพระองค์ เราดีที่สุดแล้ว เหมือนกับที่คนอื่นก็ดีที่สุดเหมือนกันกับเรา ขอให้เรารักตัวเองให้ได้อย่างนี้กันเถิด อย่าไปคิดว่าตัวเองจะอยู่ไม่ได้เลย เรามีค่ามีความหมายในตัวเราเองแล้ว ขอเราจงภูมิใจในตนเองเถิด ถ้าหากว่าชีวิตของเราจะต้องไปเจอปัญหาหนักหนาอะไร ในโลกที่ตกต่ำนี้ ก็อย่าหมดความเชื่อมั่นในตนเองเลยว่า เราจะยังคงอยู่รอดไม่ได้ เรารู้ว่าถึงอย่างไรพระก็ยังคงรักเราเสมอ พระองค์จะไม่ทรงทอดทิ้งเราแน่นอน และให้เราอยู่ด้วยกันกับคนอื่นด้วยความรัก การถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เชื่อมั่นในความรักของกันและกัน อย่าได้มีใครสงสัยในความรักของคนอื่นเลย และถ้าหากว่าจะมีใครเขาเผลอ หลงในตัวเองและหมดรักในเรา ก็ขอให้เรายังคงหนักแน่นในความรักของพระ และความรักที่เรามีต่อตนเอง และความรักที่เรามีต่อเขาเอาไว้ ให้เรามองเห็นว่าความรักที่เรามีต่อคนอื่นนั้น จะยังคงพาให้เราอยู่ในความรักของพระ ไม่มีวันเสื่อมคลาย ของพระของตัวเอง และความรักในระหว่างกัน อย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย ถึงเขาจะรักเราไม่ได้แล้วก็ตาม นั่นแหละคือความหมายของการที่พระบอกกับโมเสสว่า ถ้าใครเขาถามว่าใครเป็นผู้ส่งท่านมาช่วยกอบกู้ชาวยิว ให้พ้นจากการเป็นทาสในอียิปต์แล้วก็ให้ตอบเขาไป ว่าเป็นผู้ที่ไม่เคยเพลี่ยงพล้ำล้มลง ไม่เคยที่จะเอาตัวไม่รอด ไม่เคยที่จะอยู่ไม่ได้ แต่เป็นผู้ที่เอาชีวิตอยู่รอดเสมอมา และอยู่อย่างมีความสุขเสียด้วย ผู้ที่มีชีวิตมีความสุขในชีวิตตลอดมาอย่างนี้นี่แหละ เป็นผู้ที่ส่งท่านมาช่วยพวกเขา ให้สามารถอยู่อย่างมีความสุข สามารถจะอยู่อย่างมีความสุข ในความทุกข์ ได้ด้วย เพราะฉะนั้น ที่พระบอกกับโมเสสว่าพระองค์เป็นใคร คำตอบว่าเราเป็น ก็หมายความว่าอย่างนี้นี่เอง เหตุผลที่พระองค์ทรงเป็นอยู่ได้อย่างนี้ ไม่เคยมีทุกข์มีร้อนอะไรเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าพระองค์ ทรงมีแต่ความรักอยู่ในพระองค์นั่นเอง พอรักแล้วทุกอย่างก็ราบรื่นไปหมด ไม่ใช่ พระองค์ ไม่ใช่ อยู่ได้ ด้วย สติปัญญา ความรู้ ความสามารถ ของพระองค์เลย ทรงอยู่ได้ เพราะ ความรัก ล้วนๆ เรามนุษย์ก็เช่นกัน ถ้าเราใช้ความรักแทนการมีแต่ความคิด ของตัวเองเป็นใหญ่ เมื่อนั้น ปัญหาความทุกข์ร้อนใดๆ หรือคนที่อ่อนแอในความรักจะมาทำอะไร ก็ไม่อาจทำอันตรายเราได้ เพราะความรัก ทำให้พระ ทรงเป็นผู้เป็นฉันใด เพราะความรักเช่นกัน เรามนุษย์ ก็จะเป็นผู้เป็นเหมือนอย่างพระเป็นเจ้าของเราฉันนั้น นั่นเองพระถึงได้บอกให้โมเสสไปหาชาวอิสราเอล และบอกว่าจะช่วยพวกเขา ให้พ้นจากการเป็นทาส ประเด็นสำคัญที่เราทุกวันนี้จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ถูกต้อง ก็คือ เรามารู้ชัดเจนเอาตอนที่พระเยซูเจ้า เสด็จมาสิ้นพระชนม์บนกางเขนแล้วกลับคืนชีพ รู้ว่า ถ้าเรายอมตายต่อความนึกคิดของตนเอง ที่จะฝืนเอาชนะการใช้ชีวิตในโลกของเรา เพราะเราคิดว่าวิธีการสำคัญ เราก็จะพยายามใช้ความรู้ความสามารถเพื่อที่จะอยู่รอดให้ได้ เราจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม เราก็จะใช้ความรู้ความสามารถที่เรามีนั้น เอาชนะปัญหาทุกอย่างไปให้ได้ แล้วพระเยซูเจ้าก็สอนเราในเวลาต่อมาว่า ให้เราต้องยอมตายต่อความคิด ที่จะใช้แต่ความรู้ ของเรานั้น ให้ได้ แล้วพระเยซูเจ้าก็สอนเราในเวลาต่อมาว่า ให้เรา ทำหน้าที่ของเราวันนี้ให้ดีที่สุด ที่เหลือ ให้ฝากความกังวลไว้กับพระ พรุ่งนี้ก็มีปัญหาสำหรับพรุ่งนี้ วันนี้ก็มีปัญหามากพออยู่แล้ว อย่าไปกังวลอะไรเลย นั่นหมายความว่าให้เรา ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ไม่ใช่ไม่ออกแรงทำอะไรเลย แต่เมื่อทำอย่างดีที่สุดเพื่อแสดงว่าเราได้พยายามทำในส่วนของเรา เพื่อร่วมงานกับพระแล้ว ที่เหลือ ที่เราทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว ก็ขอให้เรายังคงเชื่อมั่นในความรักของพระ ที่มีต่อเราให้ได้เหมือนอย่างที่เคยมี อย่าเอาแต่ความคิดที่จะเอาชนะปัญหาของเราเป็นใหญ่ จนลืมความรักของพระ ให้เรากลับไปรักชีวิตที่พระให้เรามาและรักคนอื่นต่อไป รู้ดีว่าชีวิตเรา จะยังคงอยู่รอดปลอดภัยเหมือนเดิม แม้จะพ่ายแพ้ต่อปัญหาใดๆ หรือจะต้องยอมคนอื่นอย่างไรก็ตาม เราไม่ได้ด้อยลงไปเพราะปัญหาหนักหนาสาหัส หรือที่คนอื่นเขามาเอาเปรียบเราอย่างนั้น จงมีความสุขในตนเอง เหมือนอย่างเดิมให้ได้ อย่าให้ความคิดที่เรารู้สึกแย่กับตัวเองเพราะปัญหาหรือใคร เขามาทำอะไรเรา มาทำให้เราหมดความสุขในตัวเองเพราะพระรัก เราแล้วไปเลย เราต้องยอมให้ความนึกคิด ที่อยากจะให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจเรานั้น ตายบนไม้กางเขนให้ได้ แล้วปล่อยให้ความรัก ในพระเป็นเจ้า ทำให้เรา กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา มีชีวิตอยู่ในปัญหาและอยู่ร่วมกับคนอื่นที่อ่อนแอบกพร่อง ที่ยังคงดำเนินอยู่ ต่อไปนั้น แล้วปล่อยให้ความรักในพระเป็นเจ้า ทำให้เรากลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอยู่ในปัญหาและอยู่ร่วมกับคนอื่นที่อ่อนแอบกพร่อง ที่ยังคงดำเนินอยู่ในชีวิตของเรานั้น ช่วยให้เรา สามารถ จะมีชีวิต ต่อไปได้ เรา จะเป็นผู้เป็น เหมือนอย่างพระเป็นเจ้าของเรา อย่างนี้นี่แหละที่พระเยซูเจ้าบอกว่า ให้เราที่เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก ไปหาพระองค์ เพราะพระองค์ทรงมีใจอ่อนโยนและถ่อมตน พระองค์อ่อนโยนและถ่อมตนอย่างนี้ และทรงอยากจะให้เราเอาอย่างพระองค์นั่นเอง หมายถึง อย่าเอาใจตัวเองที่ยึดถือแต่ความถูกต้อง อย่างใจเราเป็นใหญ่ แต่ให้เอาความรักของพระ รู้จักรักตัวเอง และรักคนอื่นได้ เป็นใหญ่ แล้วที่เราจะต้องเหนื่อยเพราะพยายามจะเอาชนะทุกอย่างและทุกคนให้ได้อย่างใจเรา เราก็จะสามารถปล่อยวางและผ่อนคลายลงได้พี่น้อง เราจะไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปที่จะฝืนยื้อ คอยแต่จะเอาชนะปัญหา และความป่วยไข้ทุกอย่าง หรือจะต้อง เอาชนะทุกคนที่ขวางหน้าเรา ไปให้หมด เราจะเปลี่ยนวิธีคิดของเราใหม่ เราจะเข้าไปอยู่กับปัญหา และความป่วยไข้ หรืออยู่กับคนที่เราไม่ชอบ ด้วยความคิดที่จะยอมรับด้วยความรัก อย่างที่พระเยซูเจ้าทรงแนะนำเรา แล้วความตึงเครียด ระหว่างเรากับปัญหา และกับคนที่เราไม่ชอบนั้น ก็จะลดลงทันที จากนั้นอะไรดีๆที่ไม่เคยเกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นได้ เหมือนมีภัยพิบัติ10ประการ มาปราบปรามปัญหาและคนไม่ดีให้ยอมจำนนต่อเรา เขา จะแพ้ภัยตนเอง ไม่ใช่ พระ หรือเรา จะไป ทำอะไรเขาเลย พระ และเรา ยังคง รักเขา อยู่เสมอ แต่เป็น ความโกรธเกลียด ใน โลก และ ในตัวเขา ต่างหาก ที่ ทำร้าย เขาเอง พระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่ 11 ข้อ 28 ถึงข้อ 30 และนั่นแหละ คือที่พระบอกกับโมเสสว่า ให้ไปบอกชาวยิวนะ ว่าพระองค์ที่ทรงส่งเขามานั้น คือผู้เป็น พระองค์ทรงต้องการจะหมายความว่าอย่างนี้นี่เอง พระยังทรงเป็นผู้เป็นอยู่ได้ ก็เพราะพระองค์ทรงอ่อนโยนและถ่อมตนที่จะรัก อย่างนี้ให้ได้อยู่เสมอ หนังสืออพยพบทที่ 3 ข้อ 13 ถึงข้อ 13 ถึง 20 พี่น้องที่รัก ทำได้ไม่ได้ นั่นมันก็เรื่องหนึ่ง ก็ไปดูสิเล่า พระเยซูเจ้ากว่าจะละ ตัวเองได้ มันง่ายเสียที่ไหนเล่า ทุกข์จนแทบอกจะแตกตายไม่เห็นหรือ เหงื่อไหลเป็นเลือดน่ะ แล้วบนกางเขน ยังออกปากขอพระบิดาว่าไม่ต้องตายอย่างนี้ไม่ได้หรือ เสร็จแล้วก็ทรงกลั้นใจบอกว่าโอเค ยอมก็ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายหรอกพี่น้อง การที่เราจะไปข่มใจ ยอมรับความทุกข์ ที่ไม่มีใครเขาอยากจะได้กันพี่น้องไม่มีใครเขาอยากจะได้หรอก เกิดมาพิการไม่เหมือนชาวบ้านอะ ไม่มีใครอยากได้ชีวิตแบบนี้กันหรอก หรือไอ้ที่พี่น้องต้องเจอกันน่ะ มันสนุกหยอกเสียที่ไหนเล่า สารพัดจะทุกข์จะทรมาน ใครๆก็รู้ ก็เจอกับตัวกันมาเหมือนกัน ก็เจอกับตัวมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันไม่ง่ายที่จะมาบอกว่า ตัวเองจะยอมละใจ อยากที่จะให้มันได้อย่างใจนั้น ลง มันไม่ง่ายจริงๆ แต่พระไม่ได้มาดูเราตรงที่เราต้องทำให้ได้เสียที่ไหนเล่าพี่น้อง พระองค์รู้แล้วว่ามันทำอย่างครบถ้วนอย่างที่พระองค์ทำไม่ได้ง่ายๆหรอก ก็ที่พระองค์มาตายแทนเรานั่นน่ะ ก็เพื่อจะทำแทนให้เรา เพื่อจะทรงแสดงให้เราไปพยายามแสดงเพื่อที่จะทรงเมตตา ให้เราไปพยายามที่จะทำอย่างนั้นกันสักหน่อยเท่านั้นเอง ไปพยายามเท่านั้น พยายามเสมอ ทำไม่ได้ไม่เป็นไร รู้อยู่แล้วว่าทำไม่ได้แน่นอน ทรงรู้อยู่แล้ว แค่พยายามกันเท่านั้นก็พอแล้ว ที่จะได้พระพร ช่วยให้หายเหนื่อยกับชีวิตที่ยากลำบากกันแล้วกันอยู่นี้ ที่หนักก็จะผ่อนเป็นเบาเอง จะผ่อนที่ใจของเรายอมอ่อนลงรับได้ รับปัญหา และคนไม่ดีได้ หรือจะผ่อนที่ตัวปัญหา หรือตัวบุคคลที่ดีขึ้นมาทันตา ก็สุดแล้วแต่เถิด จะด้วยอะไรก็ไม่รู้ได้ แต่ชีวิตเราจะเบาลงทันที เข้าใจนะพวกเราพี่น้อง พอขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ